จ๊ะเอน้องพาวสวัสดีจ้า <laughs> ว่าจะไม่ไลฟ์นะแต่อุ้ยเอาซะหน่อยหลายวันแล้ว หนาวนะเนี่ย สวัสดีค่ะป้าวานคนสวยไลฟ์สดแล้วเดินหนีหนูไปไหน <laughs> ไปเก็บถังแก๊ส ไปเก็บถังแก๊ส เผากินข้าวแลกกับหยังเผา หมกปลาลูกคอกบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวขั้นไลฟ์ขั้นขั้นติ๊กเกอร์ให้ก่อน ปาดเผา ป้าวรรณเห็นนะ ป้าวรรณคิดฮอดยายเลย ยายพาป้าวรรณ ไปสระอยู่หนองไหม ยายไปเห็นแหละยายมา พา พาป้าวรรณไปสาแบบ ปั้นคู่ไหมเผาปั้นคู่ละเอากะคู่คู่สาน้ำออกกันไหม โอ้ยคิดฮอดแม่เลย ยังไม่ได้ไปตลาดโอ้ยังไม่ได้ไปตลาด เอาน้องธนามาบ่ โอ้น้องธนาสวัสดีน้องธนาสบายดีเด้อ หนาวเลยเด้ หนาวแล้วแล้วแล้วมื้อนี้หนาวแล้วเผา สัมผัสอากาศหนาวเลย สวัสดีจ้าน้องธนา วันนี้อากาศหนาวแล้วนะสกลนครได้สัมผัสอากาศนะสาวเผาคนงามงามที่สุดในอาเซียนสบายดี จากไอคิมสวัสดีไอคิมเด้อไอคิมรอสุดสุดรอในปัตตภี สกุลหนาวเหรอเด้อ น้องขามสวัสดีน้องขามเด้อ รอลุ่นเผาเด้อน้องขาม โอ้ยรอลุ่นพิน แม่น้องปุ้มสวัสดีไอคิมสุดรอในปัตตภีน้องธนาสวัสดีพี่เผาครับแม่น้องปุ้มสวัสดีน้องขามเด้อไอคิมคนโกคนรอสบายดีจากน้องขาม สาวขามหวานคนงามงามที่สุดในอาเซียนและในสามโลกหน้าตาที่สุดเท่าที่โลกเคยมีสบายดีป้าดทิโท โพดโพแท่น้องขาม งามที่สุดเท่าที่เท่าที่โลกนี่เคยมีนะน้องขามบ่ธรรมดานะน่ะ จักรวาลเลย น้องขามบอกไอ้ธนาสวัสดีค่ะบ่าวธนาคนรอสบายดีจากไอ้คิมเด้อ <laughs> เฮ้ยคักเนาะไอ้คิมเฮ้ยคักคักคัก ขนาดเขียนยังซ้ำนี่นะ คันเจอสาวๆเว้าสิซ้ำใดเนาะน้องขาม อุ้ยปากหวานกระดอ แสดงว่าเมียเผลอแล้ว <laughs> ยังไม่หนาวเลยอยู่ปทุมโอ้สกล สกลหนาวประวันประหยัดแอร์เลยดีดีดีหนาวโดนๆเลย หัวหยองที่สุดในสามโลก <laughs> ไอ้คิมว่า สาวไทยย้อสวัสดีจ้าประวานสวัสดีน้องเจี๊ยบเด้อ สวัสดีน้องเจี๊ยบมื้อนี้น้องเจี๊ยบมา เล่นบ้านประวันเนาะสวัสดีครับน้องขามเกี่ยวเขาแล้วไปน้องเจี๊ยบ สวัสดีครับน้องคามจากน้องธนาเด้อสวัสดีน้องเจี๊ยบจากแม่น้องปุ้มสวัสดีน้องคามจากสาวไทยยอเด้อ ปาดพ่ออีหลีมิจีลีตัวไอคิมแมนบ่น้องคามแม่ใหญ่ไทยยอสบายดีจากไอคิมเด้อ พี่คิมคิดฮอดนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> จากน้องเจี๊ยบ เพื่อนเจี๊ยบสวัสดีจ้าจากน้องขามเด้อ คำนาเขียวเลย เจอคนรู้ท่านนี่คำนาเขียวเลยไอ้คิมนี่ แล้วยานแล้วยานเมียคักนี่ตัวโอ้ย สาวไทยหย่อพี่เพ้าสวัสดี จากน้องเจี๊ยบเด้อ ชาลี ไล่สดเมียอยู่ข้างๆเอิ้นไอ้คิมไอ้คิมมีจีรี <laughs> เมียยืนจอบที่น้องขาม โพดโพบักโม่บักแตง ย่างบ่แล้วจ้าเกี่ยววันนี้ตากเข่าโอ ประวันก็บ่ได้เฮ็ดให้ใส่หน้าดอกน้องเจี๊ยบลุงแล้วบ่พาเฮ็ดสวัสดีครับคุณคิมสุดรอคักรอแหน่รออีหลีอีหลอ จากน้องธนาพี่ธนาพี่ธนารักนะจากน้องเจี๊ยบเด้อ ที่รักชาลี Mango tea yes เป็นแต่สั่งคือหยังนี่ตัวประวานหนูเว้าน้ำทายใหญ่จนว่า <laughs> เมียยืนคุ้มแม่นบ่ สาววันคนโกไปดูคลิป ส่องคลิปหรือยังว่าถ้าทงซุ่มเดี๋ยวสิไปว่าละไปอยู่ น้องมนสวัสดีน้องมนเด้อ เดี๋ยวสิแวะไป ช่วงนี้โอ้เวลาบ่พอเลยไอ้คิม บางแรกก็หากุญกุญแจจนวิน เพื่อนขาวันนี้เราไม่ได้ไปหานะเพราะว่าเราไปเกี่ยวข้าวกับแม่คลื่นโทรศัพท์ไม่มี นึกว่าป้าวรรณไม่ไลฟ์ขอโทษบ่เป็นหยังน้องมน บ่ต้องขอโทษเลย ป้าวรรณก็ว่าสิบ่ไลฟ์แล้วล่ะแต่ว่าหลายมือเนาะเอาจักหน่อย น้องขามบอกว่าพี่มนสวัสดีค่ะ น้องเจี๊ยบบอกว่าพี่มนลี่ มัวตัดต่อวิดีโอเฮ็ดไปเฮ็ดไปมนเฮ็ดไป เฮ็ดไปโลด บ่ต้องห่วงป้าวรรณดอก สวัสดีจ้าสาวไทยไทยยอจากพี่มนลี่นะ มนลี่สาวขามจ้า ไม่เป็นไรจ้ะเพื่อนเจี๊ยบคิดถึงเหมือนเดิมรักๆจากน้องขามนะสาวขามหวานคนงามเมียเผลอคอยเจอกันล่ะคนงามโอ้โห แคปไว้แน่น้องขาม ถ่ายหน้าจอไว้แน่ บ่เคยเห็นคลิปพี่คิมดันมาส่องเจี๊ยบหน่อยสิไปค้นหาเอาน้องเจี๊ยบ ไปค้นหาเอาเพิ่นรอสุดรอเลิกต้องได้ไปค้นหาเอา <laughs> ครับผมสาวเจี๊ยบรักๆเช่นกันจากน้องธนาเด้อ สวัสดีพี่มนลี่จากแม่น้องปุ้มนะจากน้องเผาสวัสดีจ้าน้องธนา สวัสดีค่ะป้าวรรณคนสวยสวัสดีจ้าน้องเอคนสวยค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆฝากจุ๊บเมงสาวน้อยด้วยนะ หลายๆฟอดเลยได้อะไรกินเนาะน้องเอป้าวรรณหากุญแจจนวินเลย เมียเมียบ่เผลอก็มาโหลดประตูห้องบ่ได้ล็อกจักเถื่อ <laughs> ขอบคุณน้องเอนะคะไลฟ์หกจ้ะมอลลี่สวัสดีจ้ะเผาเผาสวัสดีพี่เอคนสวยจากแม่น้องปุ้มนะ น้องขามพี่เอสุพี่เอสุดสวยสวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะน้องเผาคนสวยจากพี่เอนะ สวัสดีจ้าพี่สาวเอจากน้องมอลลี่สวัสดีพี่มนครับจากน้องธนานะสวัสดีจ้าน้องขามจากน้องเอนะจากพี่เอนะ เอาสาวเจี๊ยบคนงามบ่ติดตามส่องคิมเตี่ยว <laughs> เบื่อซุ่มเมียเผลออย่าให้ผัวเผลอเด้อสิไปหาว่าสันน้องเจี๊ยบว่าน้องเจี๊ยบคนงาม โอ้ยน้องเจี๊ยบคนงามสวัสดีจ้าน้องสาวมนลีจาก พี่เอเด้อ โอ้ แม่ใหญ่เอคนงามงามที่สุดในดวงอาทิตย์ <laughs> ห่อนแรงได้นี่น้องเอ ห่อนแห้งได้นี่งามที่สุดในดวงอาทิตย์นี้ร้อนแรงเลยนะรับไปเลยน้องเอรับไปไปเบิ่งคลิปให้เพื่อนแน่เพื่อนเจี๊ยบคลิปผาคนหนูเพื่อนลบไปแล้ว <laughs> สวัสดีจ้าน้องธนาที่น่ารักจากพี่เอนะ โอ้ย เย็นเหมือนเปิดแอร์เลยนะเนี่ยสบายเลยอ่ะ อากาศกำลังเย็นสบายเลยขอแบบนี้นานๆ ขอบคุณแม่น้องปุ้มนะ สวัสดีจ่าทวดคิมที่รอสุดสวัสดีจ่าทวดคิมที่รอที่สุดจนรู้ <laughs> จนรู้โลก <laughs> น้องเอรอรอทะลุมิติรอทะลุจักรวาลเลยติน้องเอ ขอบคุณน้องเผาหัวใจกอดๆนะสวัสดีพี่เอที่น่ารักที่สุดเลยครับจากน้องธนานะ <laughs> รอทะลุมิติทะลุจักรวาลเลยบาดนี้หาบ่เจอหรอก รอทะลุปานนั้นหาบ่เจอ สวัสดีจ้าน้องเจี๊ยบจากพี่เอนะ รอทะลุจักรวาลเลยนี่ไอ้คิมนี่ <laughs> รอทะลุกาแล็กซี่เลย <laughs> ทะลุบ่ได้มาดอกคนรอไปไปใส่เขาเจ้าเขาเจ้าก็ติดกับดักเบิดแหละ ถูกมัดไว้ล่ะไอ้คิมอะ ทะลุไปก็บ่ได้มาดอก <laughs> คิมยังรอไม่เสร็จนะถ้ารอเสร็จคงหายใจบ่ออกแม่ใหญ่เอ <laughs> จงแปวไว้ในเด้อไอ้คิม อย่าอย่าไปอัดได้แปวอ่ะจงแปวไว้นำจังมีปองหันใจ สาวเจี๊ยบกลับจากอุดรแล้วติครับจากพี่ธนาเด้อ ขอบคุณน้องเผาเด้อเจี๊ยบอยู่นครพนมค่ะสามีไปอุดรธานีกับทีมงานจากน้องเจี๊ยบ ขอบคุณน้องเผาขอบคุณน้องมลลีเด้อหัวใจกอดกอด มีสูตรใดบอกแน่ทวดคิมรอรอจนโลกบ่เอา <laughs> คนมีบุญน้องเอคนมีบุญคนเกิดมารอ ไปใส่กะรอ สาวไทยหยอบอกว่าสวัสดีคุณรัชชาจากน้องเจี๊ยบเด้อ สวัสดีพี่เอจากน้องเจี๊ยบ รอบ่แล้วคันรอแล้วนี่แห้งสิโพดคักขนาดรอบ่แล้วนะนี่นะ ผู้สาวนี่แลน้ำแตกสวดๆแล้วมาอะไรสกุลบาวคิมเพิ่นไปทัวร์แหละน้องเจี๊ยบ เพิ่นคนเพิ่นเพิ่นคนไปทัวร์เนาะ มองได้แกได้ก็ไปอ่ะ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  ชาลีบ่เอาลูกบ่เอา <laughs> สาวเจี๊ยบโสดสามมือครับคุณคิม <laughs> รอแล้วก็ก็เหลือหูไว้หายใจด้วยนะทวดคิม จงแปะไว้น้ำเด้อไอ้คิมเอ้ย คิมก็ไปทั่วประเทศครับเที่ยวย่าวไปอุ้ยคักคักคัก มองใดแกใดมองใดงามๆนี่เห็นเบิดไอ้คิมเนาะ พิธนาลู่ท่านจากน้องเจี๊ยบ ไปใส่สาวติดหันเด้อไอ้คิมคนคารมเนาะ คารมเนาะ คันเพิ่นสิว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองบ่น้องขาม คนปากหวานคนคารมเนาะผู้สาวแลนนำ แตกสวดสวด ไม่ใหญ่เอคักเนาะไม่ใหญ่เอ ไม่ใหญ่เอคักเนาะไอ้คิมว่า รู้ท่านเจ้าเบิดแหละไอ้คิมอยู่นี่นั่น <laughs> น้องเอคำด่าเขียว น้องเอรู้ไหมเจอเจอกุญแจที่ไหน กระเป๋าเราอ่ะมันจะมีซับในใช่ไหม ที่เขาเย็บซับในแล้วจะมีผ้ากระเป๋าข้างนอกอ่ะ แล้วมันมันมีรูทะลุเข้าไปอ่ะ ลุงก็เทสามสี่รอบเทอยู่นั่นแหละเทกระเป๋านะ อุ้ยจนว่ะ เฮ้ยคนแอบเข้าบ้านเราไหมลุงบอก ฉันวางกุญแจไว้ข้างนอกเนี่ยคนแอบเข้าบ้านเอาไปไหม โจรว่ะ ไปเฮ็ดก่อนข้างในพักตูหน้าบ้านอีกไปเฮ็ดก่อนเพิ่มอีกประวันก็จนได้ไปซื้อกุญแจล็อกประตูข้างนอกอีกซื้อไม่ขันเข้าเอาไป <laughs> ขยะประวันใส่ถุงมือคุยขยะ ผลสุดท้าย เห็นอยู่ในใต้ใต้ผ้ากระเป๋าที่เขาเย็บไหมมันอยู่ข้างนอกหรือไหม มันมันมันหลุดเข้าไปข้างนอกไหมขนาดเห็นแล้วจกเอายังจกออกไม่ยากเอาดองเอ โอ้ยหัวจะปวดกะลุง แม่นประวันก็เคย น้องมะขามน้องขามบอกลุงต้อยสวัสดีค่ะสวัสดีลุงต้อยจากสาวไทยยอเด้อ บาวธนาเอาไงเอาง่ายดีสงสัยเราจะโดนแม่ใหญ่ทั้งหลาย เล่นงานเสียแล้วโอ้ยฝักใส่ไหมากก็เห็นเบิดลุงต้อยสวัสดีค่ะลุงต้อยป้าวรรณขออนุญาตใส่ประแจลุงต้อยนะคะ ฟักใส่ไหมากอะฟักใส่ไหมากก็เห็นเบิดแล้วไอ้คิม <laughs> ปูว่าใส่ถุงมือไปคุยขยะโอ้ยดอ หัวจะปวด แท็กทีมลุยเลยครับแมนแมนน้องธนานุ่มโสดสวัสดีรอบบ้านครับสวัสดีพี่นุ่มโสดสวัสดีเด้อจ้ะ สวัสดีสาว สาวใหญ่ครับนุ่มโสดสวัสดีค่ะจากแม่น้องปุ่มไอธนากลับบ้านมือใดน้อน้องขามว่าสวัสดีลุงต้อยจากแม่น้องปุ่ม ลุงต้อยบอกครับผมเล่นแต่แกคนเดียวเด้อถวดคิมฉันบ่เล่นน้องชายฉัน แม่น้องปุ้มปุ้มสวัสดีครับขออนุญาตใส่ประแจพี่หนุ่มโสดเด้อหายไปโดนเลยบ่เห็นกันเนาะ เป็นอะไรหนุ่มโสดไอ้หนุ่มโสดสบายดีบ่บ่เห็นกันโดน ลุงต้อยสวัสดีค่ะจากน้องเอ๋ ขอบคุณหนุ่มโสดนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ อีกหลายมืออยู่ครับน้องค้ามจากไอธนาหนุ่มโสดสวัสดีค่ะจาก น้องเอ๋ สวัสดีแม่น้อง แม่น้องปุ้มครับสวัสดีแม่น้องปุ้มครับ ดีใจน้ำเด้อครับบ้านไหนพานขอบคุณหนุ่มโสดได้หลายเด้อขอบคุณไอ้หนุ่มโสดได้หลายจ้ะ ที่ซอยประวันตั้งแต่แรกๆมาเลยเนาะ ก็มีไอ้หนุ่มโสดนี่แล้วเขาไล่เพิ่นก็มาอยู่เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่หันเพิ่นก็ว่าเจ้าบ้านนี่คือเว้าบ่เก่งแท้เพิ่นว่าสวัสดีหนุ่มโสดครับจากลุงต้อยขอบคุณน้องเอ หัวใจกอดกอดบ่าวเว้ยสบายดีสบายดีจ้าบ่าวเว้ย ขอบคุณน้องเอหัวใจกอดกอดขอบคุณน้องมอลลี่หัวใจกอดกอดก็ขอบคุณทุกๆสายดันเลยนะคะขอบคุณ น้องเอที่สุดไม่เคยลืมเลย ขอบคุณจริงๆเลยขอบคุณหลายๆรอบเลย ซอยประวัน บ่าวเว้ยสบายดีจากน้องคามลุงต้อย ลุงต้อยยะแหล่สวัสดีครับจากหนุ่มโสดบ่าวเว้ยสวัสดีค่ะจากน้องเอขอบคุณน้องเอหัวใจกอดๆนะคะพี่หนุ่มโสดสวัสดีค่ะจากน้องคาม น้องเผาปังเลยนะยินดีกับน้องเผานะ หมื่นซับแล้วน้องเผายินดีด้วย ลุงต่อยสบายดีจากบ่าวเว้ยมอลลี่บ่าวเว้ยจ้าสวัสดีน้องเอครับจากลุงต่อยยายแหล่ หนุ่มโสดบอกว่ารัชชาสวัสดีครับ หนุ่มโสดพี่หนุ่มโสดสวัสดีน้องเอนะคะบ่าวเว้ยบอกว่าเอสบายดียินดีที่สุดเหมือนกันค่ะประวันกอดกอดกอด ขอบคุณมากๆมันก็ซอฟลงหมดเนาะ บ่ได้มานานเลยกล่าวเอ๊ะขึ้นหอดอยู่ ขึ้นหอดอยู่ก็อยู่น้ำกันมาตั้งแต่แรกๆเลยเนาะที่ประวันเริ่มไล่ ประวันสวัสดีค่ะสวัสดีน้องลูกศรนะคะ สวัสดีนะคะขอบคุณค่ะประวันจากแม่น้องปุ้มนะยินดีด้วย ยินดีด้วยจ้าน้องพาวคนสวยจากพี่เอนะหนุ่มโสดสวัสดีจ้าจากมอลลี่นะหาทาง หาทางเข้าบ้านไม่เจอ <laughs> เป็นอย่างพี่หนุ่มโสดหาข้างเขาบ้านบ่เจอ ดีใจน้ำจ้าพี่เผาส่งมาให้หนูน้ำแน่เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆน้องขาม สวัสดียายไทยจ้า สวัสดียามแรงจ้ายายไทย ขอบคุณค่ะพี่เอคนสวยจากน้องพาวนะ ขอบคุณยายไทยนะ หัวใจกอดกอดอายคิดหอดเป็นห่วงตลอดน้องขาม ดูแลสุขภาพเด้อหัวใจอาย โอ้ยจากน้องธนาน่ารักน่ารัก ขอบคุณค่ะน้องขามคนสวยจากพี่เผานะ มลลี่สวัสดีครับ จากหนุ่มโสด มลลี่สวัสดีค่ะ จากน้องลูกศรนะ สวัสดียายไทยจากน้องเอรัชชา สวัสดีจ้าลูกศรจากพี่มลลี่นะ ขอบคุณยายไทยหัวใจบวกบวก สวัสดีลูกศรจากแม่น้องปุ้มปุ้ม จ้าอ้ายเช่นกันดูแลตัวเองเช่นกันจ้าอ้ายจากน้องขามเด้อมลลี่บอกว่าสวัสดีจ้ายายไทย สวัสดียายไทยจากแม่น้องปุ้มนะ สวัสดียายไทยจากน้องขาม น้องลูกศร แม่น้องปุ้มปุ้มหัวใจกอดกอด สวัสดี สวัสดียายไทยจากน้องเอนะ ยายไทยจ้าน้องเอ คิดฮอดกอดหัวใจทุกๆบ้านครับ จากพี่หนุ่มโสดเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะ เหลืออีกสามนาทีนะคะ เหลืออีกสองนาที เดี๋ยวป้าวรรณจะลงไลฟ์แล้ว ผมทำงานก่อนครับเจ้าบ้าน ขอบคุณพี่หนุ่มโสดหลายๆค่ะ เดินทางปลอดภัยทุกๆเส้นทางเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้าพี่หนุ่มโสดเดินทางปลอดภัยจ้า หนาวแล้วหนาวแล้ว ผมดูไม่ทันขอสวัสดีทุกคนเลยครับ จากลุงต่อยยายแหล่เด้อ นุ่มโสดสบายดีจากเบาเว้ยขอบคุณน้องเอนะคะ หัวใจกอดกอด ขอบคุณบ่าวเว้ยอยู่ในใจเสมอหูบอ <laughs> ขอบคุณพี่นุ่มโสดได้หลายเด้อ ขอบคุณน้องมนลี ขอบคุณน้องเอจ้า หัวใจบวกบวกให้บ้าน YouTube มา ขอบคุณแม่น้องปุ้มนะ ขอบคุณน้องเอจ้ะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆสติกเกอร์นะคะ ขอบคุณเหรียญทองจากน้องพาว หนุ่มโสดพี่หนุ่มโสดบ่าวเอ้ยลาวใต้ สวัสดีครับ ขอบคุณแม่น้องปุ้ม สวัสดีครับบ่าวเอ้ยบ่บ่เห็นกันหลายมือเนาะครับ จากน้องธนาจ้า น้องลูกศรป้าวรรณก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณน้องลูกศรแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุก love นะคะ ขอบคุณหัวใจรัวๆที่ส่งมาให้ป้าวรรณด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนอนหลับฝันดีโชคดีมีชัยนะร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกบ้านเลยนะคะ ขอขอบคุณ ทุกๆกำลังใจที่เข้ามาทั้งหมดทุกคนเลยนะคะ ผมขอตัวนะคะไปให้กำลังใจบ้านอื่นค่ะขอบคุณขอบคุณลุงต่อยนะคะ ขอบคุณน้องพาว ขอบคุณน้องขาม ขอบคุณน้องเอ ขอบคุณน้องธนานะคะ ขอบคุณยายไทยนะคะ ขอบคุณน้องเจี๊ยบ ขอบคุณน้องขาม ขอบคุณลุงต่อย ขอบคุณน้องธนานะคะ ขอบคุณพี่หนุ่มโสดมากๆเลย ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณน้องมอลลี่นะคะ ขอบคุณบ่าวเวยด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนอนหลับฝันดีก็จุ๊บสาวน้อยให้ค่ะ หลายๆฟอดเลยก็ แล้วเจอกันใหม่นะคะป้าวรรณขอลงไลฟ์แล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคนนอนหลับฝันดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ